Everybody, the new Alphard and Vellfire, a car with a history born in Japan.
สิ้นสุดการรอคอย รถตู้สัญชาติญี่ปุ่นผัดโฉมใหม่แล้ว เมื่อ Toyota Motor Corporation เปิดตัว Alphard และ Vellfire Generation ที่ 4 เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ทั้งคู่มีการเปลี่ยนแปลงชนิดใหม่ทั้งคัน carsideteam ขอรวบรวม 4 จุดที่น่าสนใจ ไว้ป้ายยาลูกค้ากระเป๋าหนักให้จับจอง มีอะไรน่าสนใจมาฟังกันเลย
carsideteam Present มาฟังกัน
ข้อแรกไม่ทิ้งความหรู แต่ดูโกอินเตอร์มากขึ้น งานดีไซน์มีการแบ่งคาแรคเตอร์อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น Alphard มาพร้อมไฟหน้า 2 ชั้นที่กลมกลืนกับกระจังหน้าทรงอลังการ ส่วนด้านข้างมาพร้อมกระจกหน้าต่างแบบเต็มแผง แถมเข้ากับไฟท้ายสุดมโหฬาร ส่วน Vellfire มาในรูปทรงคมเข้มและแข็งแกร่งตั้งแต่ด้านหน้ายกแผง และไฟท้ายเป็นจากคมใสเป็นคมเข้ม ขนาดตัวถังจะยาวขึ้น 0.5 เมตร เป็น 4.995 เมตร และสูงขึ้น 0.4 เมตร เป็น 1.935 เมตร แต่ความกว้าง 1.85 เมตร และฐานล้อยาว 3 เมตรเท่าเดิม พร้อมสีรถถังใหม่ให้เลือกคือ ขาว ดำ และสีทองแดง ข้อที่ 2 ภายในอย่างหรู เทียบชั้น First Class เมื่อพูดถึงภายในรถตู้หรู สิ่งที่นึกถึงมากที่สุดคือ พื้นที่ด้านหลังที่นั่งสบาย และฟังก์ชันใช้งานที่ไม่ต้องให้คนนั่งแถวหน้าคอยจัดการ มาคราวนี้โตโยต้าได้ออกแบบแผงบนหลังคาใหม่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ไฟส่องสว่าง Ambient Light ปรับได้ถึง 64 สี จอทีวีตรงกลางขนาด 14 นิ้ว แผงสวิตช์ควบคุม moonroof และตัวม่านบังแดด ระบบปรับอากาศด้านหลังพร้อมจอแสดงผล รวมถึง moonroof ที่สามารถแยกซ้ายขวาทั้งตัวม่านและกระจก แต่ถ้าจะให้นั่งเหมือนกับเครื่องบินอย่างสมบูรณ์แบบ ก็ต้องปรับปรุงเบาะแถว 2 ใหม่ อาทิ ปรับรูปทรงเบาะใหม่ให้นั่งสบาย สามารถปรับด้วยไฟฟ้าทั้งจากตัวเบาะและบริเวณประตูหลัง ม่านบังแดดบริเวณแถว 2 และ 3 สามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แถมตัวเบาะสามารถอุ่นร้อนหรือปล่อยลมเย็นได้ โดยจะควบคุมผ่านจอแสดงผลขนาด 5.5 นิ้วที่สามารถถอดออกได้ เสริมด้วยโต๊ะประจำตำแหน่งและกระจกแต่งหน้าในแต่ละฝั่ง ข้อที่ 3 ขุมพลัง 3 แบบบอกลา V6 ยืนหยัดหัวใจทาน บอกลาเครื่องยนต์ V6 อย่างเป็นทางการด้วยขุมพลังเทอร์โบ ครั้งแรกของ Vellfire มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร Dynamic Force รหัส T24A FTS จ่ายน้ำมันแบบฉีดตรง D4ST กำลังอยู่ที่ 279 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift 8 จังหวะพร้อม Manual Mode แต่ถ้าใครอยากได้ขุมพลังไฮบริดก็จัดให้ครบทั้ง 2 รุ่น โดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 2.5 ลิตร Dynamic Force กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิด 236 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าจะมีกำลัง 182 แรงม้า แรงบิด 270 นิวตันเมตร ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ E4 ก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังกำลัง 54 แรงม้า แรงบิด 121 นิวตันเมตร รวมพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 250 แรงม้า มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ eCVT แต่ถ้าเกิดจะเล่นขุมพลังเบนซินต้องบอกก่อนว่า ยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมอยู่เช่นเคย ซึ่งจะมีเฉพาะ Alphard เท่านั้น โดยเครื่องยนต์เบนซินจะเป็นขนาด 2.5 ลิตร Dual VVTi กำลังอยู่ที่ 182 แรงม้า แรงบิด 235 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน4ล้อ แน่นอนว่าเป็นครั้งแรกของพื้นฐานตัวรถ TNGA-K สำหรับมินิแวนหรู พร้อมช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบอิสระ Double Wishbone พร้อมพวงมาลัย Power ไฟฟ้า และดิสเบรก4ล้อ เรียกว่าเจ้านายก็สบาย ส่วนพลขับก็แฮปปี้ ข้อ 4 จัดความปลอดภัย ปกป้องรอบคัน ระบบความปลอดภัยใน All New Alphard และ Vellfire รอบนี้ติดตั้งระบบแบบครบครัน อาทิ Toyota Teammate ช่วยในการจอดและการขับขี่ทางไกล Toyota Safety Sense Version 3.0 ที่อัปเกรดหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทุกระดับความเร็ว ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินถนน จักรยานทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนกลางตั้งแต่เสียงเตือนพวงมาลัยช่วยดึง หรือล็อกรถเข้าเลนกลาง ส่วนไฟสูงสามารถปรับอัตโนมัติ และปรับการกระจายลำแสงได้ ระบบช่วยหลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ขณะถอยหลังแถมสามารถเบรกอัตโนมัติ และขณะกำลังลงจากรถ ความปลอดภัยในรอบนี้ ทั้งทางใกล้หรือทางไกล ก็อุ่นใจทั้งคนนั่งและคนขับ และนี่คือ4ข้อมูลความเปลี่ยนแปลงของรถตู้2รุ่นใหม่ล่าสุด เชื่อว่าเมื่อเปิดตัวแล้ว ผู้บริหารหลายคนตัดสินใจจับจองแบบไม่รีรอ ซึ่งหลังจากนี้เราจะได้เห็น Alphard กับ Vellfire วิ่งเต็มถนนเมืองไทยแน่นอน ส่วนใครที่รอการนำเข้าโดย Toyota Motor ประเทศไทย อีกไม่นานเกินรอ จะเปิดให้จับจองกันแน่นอน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร ข้อมูลรถใหม่ และรีวิวรถ กดติดตามได้ในทุกโซเชียล พิมพ์คำว่า carsideteam แล้วมาฟังกันในครั้งต่อไป จะสรุปข้อมูลรถใหม่รุ่นใด ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป